เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 16 มีนาคม 2567 เราจะมาแจ้งเตือนสำหรับผู้ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2.39 ล้านราย เร่งลงทะเบียนลดค่าน้ำค่าไฟนะคะ รีบลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะล่าสุดนายพรชัย ฐิระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้แจ้งว่าการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า และค่าน้ำประปา ณวันที่ 1 มีนาคม 67 มีทั้งสิ้น 2.399 ล้านราย ผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการนะคะ จะได้รับสิทธิสวัสดิการแบบ 1 ครัวเรือนต่อ 1 สิทธิ์ ต่อ 1 รหัสบ้านโดยต้องยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยและลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้า และค่าน้ำประปากับหน่วยงานผู้ให้บริการเพียงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเท่านั้นนะคะ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ 1นะคะการลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้า สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.หรือผ่านทางเว็บไซต์ หรือเบอร์ติดต่อ 1130 สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟผ.หรือผ่านเว็บไซต์เบอร์ติดต่อนะคะ 1129 กิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือ หรือกทร.หรือผ่านทางเว็บไซต์เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ 086 848 1284 2. การลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปาก็สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานการประปานครหลวงหรือกปน.หรือผ่านทางเว็บไซต์เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ 1125 และสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภ.หรือผ่านทางเว็บไซต์เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ 1662 กรณีลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้ากับกฟน.หรือกฟผ.นะคะหรือกทร.สำเร็จภายในวันสิ้นเดือน และหรือลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปากับกปน.หรือกปภ.สำเร็จภายในวันที่ 25 ของแต่ละเดือนก็จะได้รับสิทธิ์ครั้งแรกสำหรับไปแจ้งหนี้ค่าบริการรอบถัดไปตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ โดยไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง มีตัวอย่างช่วงเวลาการลงทะเบียนและใบแจ้งหนี้ค่าบริการที่ได้รับสิทธิ์ครั้งแรกนะคะ ช่วงเวลาการลงทะเบียนใบแจ้งหนี้ค่าบริการที่ได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าครั้งแรกนะคะ 1-31 มีนาคม 2567 พฤษภาคม 67 1-30 เมษายน 67 ก็คือเดือนมิถุนายน 67 1-31 พฤษภาคม 67 ก็คือเดือนกรกฎาคม 67 นะคะ ช่วงเวลาการลงทะเบียนใบแจ้งหนี้ค่าบริการที่ได้รับสิทธิ์ค่าน้ำประปาครั้งแรกนะคะ ช่วง 26 กุมภาพันธ์ถึง 25 มีนาคม 67 และเดือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือพฤษภาคม 67 นะคะ ช่วง 26 มีนาคมถึง 25 เมษายน 67 ก็จะเป็นช่วงมิถุนายน 67 นะคะ และช่วง 26 เมษายนถึง 25 พฤษภาคม 67 ก็จะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมที่เราจะได้รับสิทธิ์นะคะ คือถ้าฟังแอดอ่านรายละเอียดให้รับฟัง อาจจะฟังกันไม่ทัน อย่าลืมนะคะ สามารถติดต่อได้ที่การไฟฟ้านครหลวง หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเช่นเดียวกับการประปานครหลวง และก็ส่วนภูมิภาค โทรไปสอบถามรายละเอียด หรือเข้าไปติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะคะสำหรับความคืบหน้าผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตามโครงการทั้งหมดที่ดำเนินการยืนยันตัวตนแล้ว ข้อมูลในวันที่ 11 มีนาคม 67 นะคะ มีผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จจำนวน 13,841,344 ราย คิดเป็น 94.85% ของจำนวนผู้ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ทั้งนี้พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารและรายละเอียดโครงการเพิ่มเติมได้ที่ทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือ www.welfare.mof.go.th แจ้งเตือนผู้ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกว่า 2.39 ล้านราย เร่งลงทะเบียนรับส่วนลดค่าน้ำค่าไฟนะคะ อัปเดตข้อมูลล่าสุด 16 มีนาคม 2567